สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .2 ทุกคนนะคะ ในวันนี้วิชาสังคมศึกษานะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของการออมนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันวันนี้คุณครูมีสุภาษิตหนึ่งนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูกัน สุภาษิตของคุณครูนะคะ มีอยู่ว่า มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน เด็กๆเคยได้ยินสุภาษิตคำนี้กันบ้างไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุภาษิตคำนี้นะคะ สอนเราในเรื่องของอะไรกันบ้าง ใช่แล้วค่ะสุภาษิตดังกล่าวนะคะ ที่คุณครูได้พูดมาในตอนต้นเนี่ยก็สอนเรานะคะ ในเรื่องของการรู้จักการเงินนะคะ อย่างประหยัดรู้จักการเก็บหอมรอมริบนั่นเอง หรือว่าการสะสมเงินนะคะทีละเล็กทีละน้อยไว้ใช้จ่ายเมื่อยามจำเป็น หรือว่ายามฉุกเฉินนั่นเอง หรือว่าการใช้จ่ายอย่างไม่สุรุ่ยสุร่ายนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องในการออมนะคะว่าออมเงินอย่างไรนะคะ แล้วก็เราจะทำยังไงให้เรามีเก็บนะคะ เพื่อไว้ใช้ในยามจำเป็นนั่นเอง อย่างแรกเรามาดูก่อนการออมคืออะไรนะคะ การออมก็คือการนำเงินเหลือจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ มาเก็บไว้ใช้ในวันข้างหน้านั่นเอง อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักวิธีการออมกันก่อนว่ามีวิธีอะไรบ้างนะคะ 1ก็คือการออมเงินจากค่าขนมรายวันของเด็กๆนะคะ 2ก็คือการแบ่งเงินออกเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเก็บไว้ออมในทุกๆวัน 3นะคะก็คือการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดนะคะ ต้องพิจารณาว่าสิ่งใดที่ควรซื้อแล้วก็สิ่งใดที่ไม่ควรซื้อ สุดท้ายแล้วนะคะ 4ก็คือการนำเงินออมของเราเนี่ยหยอดกระปุกออมสินแล้วก็ไปเปิดเงินที่บัญชีธนาคารนั่นเอง ซึ่งประเภทของการออมเงินนะคะ ก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ 1 ก็คือการออมเงินไว้กับตนเองนั่นเอง หรือว่าที่เด็กๆเนี่ยได้หยอดกระปุกออมสินกันนะคะ 2 ก็คือการนำเงินของเราเนี่ยเพื่อไปฝากกับนายธนาคารนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การออมเงินไว้กับตนเองเนี่ยก็คือการที่เรานำเงินนะคะ ที่เหลือจากการใช้จ่ายในแต่ละวัน มาหยอดลงในกระปุกออมสินของเรานั่นเอง การออมโดยฝากธนาคารนะคะ ก็เป็นการออมที่ทำให้เงินเนี่ยไม่สูญหาย และยังได้รับดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทนด้วยนั่นเอง นักเรียนเคยนำเงินไปฝากที่ธนาคารกันบ้างไหมคะ เด็กๆ คะจากที่เราได้เรียนในเรื่องของการออมเงินกันมาแล้ว เด็กๆ เคยออมเงินกันบ้างไหมคะ เด็กๆ เคยออมเงินโดยวิธีอะไรกันบ้าง จากที่เด็กๆ ได้เรียนกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำลงในใบงานใบนี้ ซึ่งใบงานในนี้เนี่ยคุณครูก็สามารถให้เด็กๆ เนี่ยปริ้นได้นะคะ หรือว่าทำเขียนลงไปได้เลย มีให้เด็กๆตอบคำถามทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 จากภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ เด็กๆเนี่ยจะปฏิบัติตามของขวัญหรือไม่นะคะ เพราะอะไรอย่างภาพนะคะคือเป็นเด็กหญิงของขวัญที่จะรู้จักนะคะในการอดออม สองนะคะ เด็กๆเนี่ยยกตัวอย่างวิธีการออมเงินของเด็กๆให้คุณครูทั้งหมด2ข้อนะคะ แล้วก็3คือ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนเรื่องการออมเนี่ยนักเรียนรู้สึกอย่างไรกันบ้างหลังจากที่เด็กๆเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ หากเด็กๆคนไหนมีข้อสงสัยก็สามารถทักมาถามคุณครูได้ตลอดเลยค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ